สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อนี้ผมนำพาทุกท่านมาที่บ้านแดงหม้อ ตำบลแดงหม้อ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีครับ นำพาทุกท่านมาชมบรรยากาศและความสวยงามของชุมชนบ้านแดงหม้อ บ้านแดงหม้อเป็นบ้านตำบล เป็นชุมชนขนาดกลาง มีสองหมู่ คือบ้านแดงหม้อหมู่ 1 กับบ้านแดงหม้อหมู่ 2 มีประชากรรวมอยู่ประมาณเกือบ 1,000 คน และมีครัวเรือนประมาณ 400 กว่าหลังคาเรือนครับ ที่ตั้งของชุมชนตั้งอยู่ริมแม่น้ำชี และมีเส้นทางสัญจร มีสะพานข้ามแม่น้ำชี เอิ้นว่าสะพานบ้านแดงหม้อ ชุมชนบ้านแดงหม้อส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม คือปลูกข้าวในฤดูกาลทำนา และมีบางส่วนค้าขาย และรับจ้างทั่วไป ชุมชนบ้านแดงหม้อถือเป็นชุมชนที่เป็นจุดรวมของส่วนราชการระดับตำบล โดยมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตั้งอยู่นี่ และมีองค์การบริหารส่วนตำบลแดงหม้อตั้งอยู่ในพื้นที่เช่นเดียวกันครับ ชุมชนบ้านแดงหม้อยังมีวัดเป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ มีวัดในชุมชนเอิ้นว่าวัดบ้านแดงหม้อ เป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจครับ ชุมชนบ้านแดงหม้อยังมีพื้นที่อนุรักษ์พืชและสัตว์น้ำ หรือบ้านเฮาเอิ้นว่าเขตอภัยทาน ในพื้นที่ริมแม่น้ำชี ติดกับวัดบ้านแดงหม้อ ผมนำภาพบรรยากาศและความสวยงามของชุมชนบ้านแดงหม้อ ซึ่งเป็นชุมชนที่เข้มแข็งอีกชุมชนหนึ่ง นำมาให้ทุกท่านได้ชมกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านที่เกิดอยู่บ้านแดงหม้อ หรือเคยมาอาศัยอยู่บ้านแดงหม้อ แต่ไปทำมาค้าขาย หรือไปทำมาหากินต่างจังหวัด บ่มีโอกาสได้กลับมาเยี่ยมบ้าน ได้เห็นภาพนี้ สิได้ระลึกนึกถึงชุมชนบ้านเกิดตนเอง ที่นี่บ้านแดงหม้อ ตำบลแดงหม้อ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีครับ